พี่เตอร์เอ้ยพี่พี่ยูฝากของเอาของไหนของธนาคารเอ้ย
มามา กระเป๋าสองสองห้า
ไอยุย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สองสองห้า
ฮะใครอะไรอ่ะ
อะไรยุยยุยนะกระเป๋าอะไรนะพี่
สองสองห้าสองสองห้า
ไอยุย
สองสองสอง
ก็คืออายุ
ไอยุย
พี่จะหมอชุบปะเนี่ยพี่โอ้ พี่เธอพี่เธอหมอพี่
พี่เตอร์อย่าพี่ผมให้ของแก๊งอยู่พี่ใจเย็น น่าจะหมดแล้วพี่
อายุ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
ไอยุย
อายุอายุคือใคร
เป็นไงไอยุยกินข้าวอยู่
ไหนนะ
เออหัวสีชมพู
เอาเปียกตายได้ไงนะเปียก
อ๋อ
ใส่สเก็ตไปแล้ว
อะไร
อายุ
ผมเป็นอายุเหรอ
อ๋อไม่ใช่
โดนพี่เธอแทง
นี่นี่คนนี้คนนี้
อายุไปไหนอายุอายุไปไหน อายุเจอหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เอ็มเอ็มไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
เอ็มไปทำอะไรตรงนั้น
ไปฉีดยา
อ๋อ
ใครอ่ะ เจเบิ้มเหรอ
เอ้า ใช่
ไม่เอ้าเจเบิ้มไปเอารถใครมาเนี่ย
ไม่เรียกรถใครมา
เอาดี
ชอบก็ให้แม่มาข้อ
ๆเจเบิ้มเอารถใครมาเนี่ย
เข้าใจหรือเปล่า
รถพี่ยูเป็นเหรอ
อย่าไปรักเขาข้างเดียวเข้าใจไหมอายุย
อายุอ้าว รู้ได้ไงเนี่ย
เอ้าพี่ยูเป็นเหรอ
ใช่ครับอายุ
โอ้รถรถแบบนี้มีเอ้าทำไมมาเรียกยุ้ยเหมือนกันนะ
อ้าวไม่รู้เรียกตาม
อายุย ยูเป็นอาเธอร์มีแฟนหรือยัง
ชอบอะไร ชอบ อ่ะสาวเขาเยอะไม่เอาอ่ะ เขาไม่ได้จริงจังกับหนูหรอก
ใคร
อุ้ย
คนไหน
อาเธอร์
อุ้ย
เอ้า
อ้าว
ไว้คืออะไร
ช็อกเลย
ว้าย
ไว้คืออะไร
เขามีสาวเยอะใช่ไหม
เออก็ดูอย่างวันนี้หนูไปไล่เคสใช่ปะหนูไปหาเคสไอเนี้ยเออเคสเขาขับผ่านเขาขับเข้ากระดาษกลางใช่ไหมหนูเห็นเขาอะแต่งตัวคู่กับสาวอีกคนหนึ่งอะ
อืม โอ้โห
โอ้ยอย่าคิดไปเองเขาเป็น พ่อแม่ลูกกันหรือเปล่า
พ่อแม่ลูก เรียก เรียกพี่พี่เรียกน้องเหรอแบบเรียกแบบ
โอ้โห
โอ้โห
พี่อะไรพี่จะโตแบบหนูหนูจะโตได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
จริง
บังครับบัง
<laughs> แต่หนูมีคำถามสรุป
อะ
ไอคนที่ทักมาหาหนูนี่คือเขาคือใครเนี่ย
เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์อะไรนะ
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้ามีใครรู้ไหมอ่ะหนู
เอ้า
ครับ
เบอร์อะไรครับ
หนูตามหาเขามาแบบสี่ห้าวันแล้วเนี่ย
ยังไงถามยูเป็ด
พี่ยูเป็ดพอรู้ไหม ตอนแรกหนูนึกว่าเขาชื่อคิว แต่พี่คิวเออคนหนูไปถามมาแล้วคนที่ชื่อคิวบอกว่าไม่ใช่เขา
อืมไม่รู้เหมือนกันอะเบอร์เบอร์นี้ไม่ได้จดไว้
เขาไม่บอก
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นเบอร์ดีถ้าเกิดเขาทักมาคุยด้วยก็ลองคุยดูเขาบอกแบบเนี้ย
อ๋อ ไม่รู้ครับไม่รู้ ไม่รู้จริง
โอเค อ้าวสเก็ตบอร์ดหาย เอ้า
นี่อยู่อยู่ตรงนี้
คือเขาเป็นคนดีไหมอะอยากรู้แค่นั้นแหละ
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเหรอ
แรก
เขาเป็นคนเจ้าชู้นะ
แรกไม่แรกแรกเขาก็ทักมาถามเรื่องเรื่องเรื่องโปโลแต่หลังๆมาเริ่มไม่ใช่ละ
อ้าว
คิดเอาเองเนาะ
เอาจริงๆเจเบิ้ม
ไม่รู้ ใครอ่ะ
คิดเอาเองคิดเอาเอง
หนูยังไม่รู้หนูไม่รู้จักเขาอ่ะหนูไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไรหนูยังเมมเบอร์เขา
แต่หนูชอบคนชื่ออาเธอร์ใช่ไหมคะหนู
<laughs> แต่หนูเมมชื่อเขาอ่ะบุคคลลึกลับ ยู เอฟ อ่ะ อันนี้อย่าไปบอกเจ้าถ้าเกิดพี่ยูเป็นรู้ขึ้นอย่าไปบอกเขานะ
ยูเป็ดรู้โลกรู้ค่ะ
โอเค ไม่ไม่รู้ค่ะไม่รู้เบอร์ใครไม่รู้อ่ะ
ไปแล้วค่ะไปจกปูนกันค่ะ
จริง นั่นแหละ โอเคไว้เจอ
เดี๋ยว
สู้ๆนะคะหนูอายุ
กันค่ะ
สู้ๆครับขอให้สมหวัง
อายุ สาธุ
สาธุ
<laughs> ไว้เจอกันครับ
มาเจอกันครับ อะไรนะ
ที่หนึ่งร่วมอ่ะ
เดี๋ยวบอกให้ไปไล่เดี๋ยวบอกให้ไปไล่สักห้าคัน
อ๋อโอ้โหเมื่อกี้คันเดียวยังเกมเลย
จริงเหรอแม็กลาเรนเหรอ
<laughs> ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้รถรถธรรมดา
อายุไว้ไล่อายุไว้อายุไว้
โห เอาดี รถธรรมดายังไล่ทันเหรอ
พลาดไงพลาด
อ๋ออ๋อถ้าไม่ความก็ไล่ไม่ทันหรอกจริงๆอ่ะ
คว่ำ ก็เลย ใช่
โอเคสู้ๆครับครับ
โอเคครับ
อยู่พี่
ว่าไงว่าไงฮัลโหล
พี่ลีนเขาขับจกปูนกับสาวอ่ะ
ใครนะ
พี่พี่ลีนอ่ะ
ลีน
ไอพี่เขาขับจกปูนกับสาวอ่ะ
พี่เป็ดมีรถว่างไหมพี่
รถไม่มีครับปีแลมโบแล้วก็ไอ้วินเทอร์เอาพอร์ตไป
ใช่ ครับพี่
โอ้ คนจกเยอะเกิน
แพงมาก
ช่องทากาศโดนแฮ็กเอาดีๆ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว ก็มีสี่ล้อนะมันก็รถสี่ล้อมันก็รถยนต์ไง ออกออกให้ด้วยครับ
อ้าวโดนไล่แล้วสิ น้อง
พี่ใครไม่ได้เปลี่ยนชื่อ stream อะพี่
ๆเออเออ
ใครก็ไม่มีนะ
ใครวะ
ไอ้เหี้ยผมว่าเปลี่ยนเรื่องที่ว่า
ใครอ่ะ
เทเลอร์เทเลอร์
ใครอะ เทเลอร์เหรอโอเคโอเค ทำไมอ่ะรู้ รู้กันได้ไงว่าช่องทากาศโดนแฮ็ก ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เลยเหรอ What happened? โอ้ย เรียบร้อย
Going to be using the same, a lot of the same.
อุ้ยได้